โอ้ยเจ็บจังเลยเจ็บขาชิบเป่งเลย เมื่อกี้อะไรอ่ะอยู่ดีพลิ้วกับหมกระหน่ำเรือล่มเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะน้ำมันหน้าตาคุ้นๆ เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ย อย่าบอกนะนั่นมันผีพายโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยเรือล่มมันเจอผีพายอีกเฮ้ยเดี๋ยวนะหน้าตาคุ้นๆแล้วเสียง เดี๋ยวนี่คุณเป็นผีพายจริงปะเนี่ยผีพายภาษาอะไรล็อก เนื้อซอมบี้เลยเนี่ย
ผีพายบ้านเองมั้ง
เอ้าเฮ้ยนี่มันยาย่านี่นะ
แต่เมื่อกี้เดินละเมอตกน้ำอ่ะ
เค็มไหมเค็มไหม
ทะเลบ้านเองไงไม่เค็ม ไปกินเอง
แล้วนี่เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ว้าวว้าวว้าวเว้ยเย้เย้เย้ เฮ้ยเรามาอยู่ขั้วโลกเหนือเหรอเดี๋ยวเราจำได้ว่าเรา
ตายค่ะ
เดี๋ยวเธอเราจำได้ว่าเราแบบอยู่บนเรือแล้วเราก็ตกมาไม่ใช่เหรอเธอจะไปไหน หาเขานอกนี่ทางนี้นี่
เดินสำรวจไงเดินสำรวจไม่ได้
โอ้โหแล้วก็เจอสิ่งอันตรายหรอก โอ้โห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 เฮ้ย เธอ
อะไรพระอิศวรเหรอ
ไม่เขาว่าเสียงเหมือนซานตาคลอสมากกว่านะ
ซานตาคลอสซานตาคลอสอีก เกลียดฟื้น
ไม่แกมาอยู่นี่ก่อนอยู่ไหนต้นไม้ตรงนี้โอเค
แปลกๆหรือเปล่าวะ
มันดูแปลกๆนะมันดูผิดกฎ minecraft มากเลยดูแหกกฎนะเนี่ยโอ้ก็ฉันเป็นคนสร้างคือว่าไงล่ะฮะอะไรนะ จะบอก
เขาไม่ได้สร้างนะเขาไม่ได้สร้างเธอสร้างเหรอเธอสร้างเหรอฮะเธอสร้าง
เขาไม่ได้สร้าง
เธอสร้าง
เขาไม่ได้สร้าง แล้วใคร
สร้างใครวะ
แล้วใครมันสร้างก็ไม่รู้เนี่ย แล้วเดี๋ยวหาที่มาเสียงก่อนแล้วคุณเป็นใครเนี่ยคุณเป็นใครทำไมคุณถึงคุยกับเราได้ อ๋อฉันคือเทพเจ้าไงเหรอเทพเจ้าโลกใบนี้ ฮะ ใช่จริงๆจะบอกว่าพวกแกตายไปนานแล้วตั้งแต่ตกเรือแล้วแหละแต่ว่าฉันให้โอกาสพวกแกเพราะชีวิตพวกแกมันรันทดเกิน
โอ้ไม่นะเราตายแล้ว
โอ้ เรากลายเป็นวิญญาณแล้ว
จมน้ำตายอีกรอบ
โอ้เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าพึ่งอย่าพึ่งฉันบอกว่าแกตายแล้วแต่ว่าฉันจะเป็นคนปลุกพวกนายขึ้นมาไงล่ะฮะ ฉันเป็นคนปลุกพวกนายขึ้นมาเพราะชีวิตนายรันทดเกินไปฉันเลยให้ชีวิตใหม่แกครั้งหนึ่ง แต่ว่าครั้งนี้ฉันจะให้พวกแกเป็นมหาเศรษฐีด้วยการต้นไม้ต้นนี้นั่นเอง
โอ้เศรษฐี1 บาท
ยังไงอะเอ้าก็แกก็ต้องบริหารเองว่าจะเอาไปทำอะไร
งั้นตัด
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 ตัดอย่าเพิ่งตัดฟังฉันก่อนนะ แล้วจะมีกฎให้พวกแกก็คือ ชาตินี้แกต้องเป็นคนรักธรรมชาติ ห้ามตัดไม้ทำลายป่าน่าจะต้นไม้ต้นนี้ต้นเดียว
โอเคเราไม่สามารถตัดไม้ได้แล้ว
เดี๋ยวไม่ มันบอกว่ายกเว้นต้นไม้ต้นนี้ต้นเดียว
คีงั้นตัด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งฟังกฎก่อน ก็ห้ามทำลายบล็อกธรรมชาติห้ามทำอะไรเลย นอกจากตัดต้นไม้ของตัวเอง คือต้องเป็นของจากตัวเองเท่านั้นที่ตัวเองทำขึ้น ถึงจะตัดได้ แล้วฉันจะให้ลูกแกเริ่มต้นด้วยต้นไม้ต้นนี้ โอเค แล้วห้ามปล้นของจากชาวบ้านด้วยนะ บอกให้ โอเค โอเค
เขาหาว่าฉันหน้าตาเหมือนผีพาย
เอ้ย แล้วเราจะทำยังไงอ่ะก็มันผุดออกมาจากทะเลใครก็คิดว่าผีพายไปวะ แล้วจะทำไงต่อก็เอาไม้นี่ไปขายกับพวกวิลเลเจอร์หรืออะไรก็ได้นะแต่ห้ามปล้นของวิลเลเจอร์เด็ดขาดห้ามตัดห้ามอะไรเลยเฮ้ย
แอปเปิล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 
โอ้ แอปเปิ้ล แล้วไงต่อลุง โอ้อย่าเรียกว่าลุงสิต้องเรียกว่าช่วยสุดยอด
หน้าตายังไม่เคยเห็นเลยจะเรียกได้ไง
ไออย่างเสียงก็เหมือนตะลุงข้างบ้านด้วยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแค่ว่าไงนะเดี๋ยวก็ฆ่าตายเลยไม่มีอะไรครับแล้วคือไงอ่ะเฮ้ยมันต้นกล้าไม้นี่นะ อ๋อเข้าใจละเราต้องเอาต้นกล้าไม้ปลูกต่อแล้วก็ขยายพันธุ์เรื่อยๆ แล้วก็เอาไม้ไปขายว่างั้นใช่ไหมแล้วก็จะกว่าจะรวย
สามารถกินแอปเปิลได้ไหมอ่ะมันตกลงมา
ก็น่าจะได้เลยนะถ้าหิวแล้วฉันก็บอกอะไรแกให้นะ พวกแกไม่สามารถ
ฆ่าสัตว์ได้
ฆ่าสัตว์ได้
โอเคเราจะลองให้หมีมากัดเรานะคะทุกคน
ใจเย็นเธอใจเย็น แล้วก็ที่สำคัญคือห้ามตายเด็ดขาดนั่นคือกฎ เธออย่าตัดเดี๋ยวมันจะไม่ร่วงลงมานั่นน่ะถ้าตัดถ้าใช้มือตัดมันจะได้แค่กิ่งไม้ต้องเอามันหล่นลงมาถึงจะได้ต้นกล้าไม้ ต้องแบบ รอ <laughs> ใช่แล้ว
เออรออยู่ยันชาติหน้าเลยไหมล่ะ
ไม่มันคงใกล้มืดแล้วเธอ
นั่นแหละรอยันชาติหน้า
ไม่ถึงชาติหน้า ชิบไก่ละ
ชาติหน้า
ชิบไก่ละชิบไก่ละทำไงดีทำไงดีทำไงดีค้าไปดีได้ไหมเราทำอะไรได้ อู้มันทำอะไรได้บ้างฟ้า มาเอามาเอามาเอามาหมดก่อน ตัวเธอมีไม้ไหม สองอันใช่ไหมมารวมกันเอามาสร้างบ้านก่อนสร้างป้อมปราการก่อน ตัดขุดอันนี้ไม่ได้เหรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คือไม่ได้โอเคมาเอาไม้มารวมกันก่อนมันจะมืดแล้ว ฮู้ฮู้ฮู้ โอเค thank you thank you thank you
ลื่นไปนู่นแล้ว
โอ้โหโอ้ยน้ำแข็งนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจนเจนเจน
อย่างน้อยก็ดีนะได้สติ๊กมา
เยี่ยมเลย อึบอึบ เดี๋ยวไปหนึ่งโอ้จะมืดแล้วมืดแล้วมีปีศาจอสุรกายออกมาได้ประเด็น โอ้โหตายตายเรียบร้อย
ฉันไม่ตาย
ไม่ก็คือถ้าเธอเห็นหลอดนี่ไหมเห็นหลอดนี่ไหมใช่ถ้ามันหมด ตาย
เขาไม่ตาย
ได้สิ อาหารที่อันเดียวมันทำอะไรไม่ได้หรอกเธอ ต้องหาอาหารเพิ่มอ่ะแล้วก็ห้ามฆ่าสัตว์ด้วยนะ แล้วถ้าห้ามฆ่าสัตว์เราทำไงเนี่ย
เราต้องปลูกต้นไม้แล้วก็รอเวลา
โอ้โหโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเรา skeleton นะ
ไหนไหน มีแม่มดมีแม่มดมีแม่มด
ไม่ใช่ ไม่มี อย่าหาว่าเขาเป็นแม่มด
ก็แม่มดอยู่ตรงนั้นไงเขาไม่ได้ว่าเธอว่าอะไรสักอย่างเลย
สองตัวสองตัว
โอ้ยแถวนี้ skeleton มันเกิดเร็วด้วยสิไม่มีไฟด้วยนะไม่ใช่ว่ามันจะ spawn เกิดมาตรงหน้านี่นะ
ไม่ใช่
โอ้ก็เนาะฉันคิดว่าพวกเธอคงต้องไปฆ่ามังกรแหละฮะฆ่ามังกร Ender Dragon น่ะเหรอใช่แล้วเขาจะต้อง หาทรัพยากรจากพวก villager แล้วก็ไปสู้กับมังกร เธอ ถามจริงดิ เอาไปสู้กับมังกรนี่นะขอแลกกับ villager โอ้ดอสักวันแกรวยแกก็จะเข้าใจเอง โอ้ยน้อยไอเทพเจ้าบ้านนี่อุ้ยได้หนาวด้วยนะสภาพครับทุกคน ถ้าทุกคนเดาว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมตอนนี้เราเหลือแค่นี้แล้วก็เลือดเหลือแค่นี้แล้วก็มีนี่อะไรไอ้ย่าหายไปไหน ทุกคนครับ คือเมื่อกี้ ผมตัดคลิป ไปแบบตัดคลิปไปแล้วแล้วทุกคนไม่เห็นใช่ไหมครับใช่แล้วครับ creeper มันลงมาจากทางไหนไม่รู้แล้วมันก็ ระเบิดเวลานั่นไงบ้านที่เราสร้างมาตู้มแล้วแบบเลือดเราเหลือนิดเดียวแล้วก็วิ่งสุดชีวิตวิ่งหนี skeleton วิ่งหนีซอมบี้วิ่งหนีอะไรเยอะแยะมากมาย
เฮ้ยป่า พงไพรที่นี่ช่างงดงามเหลือเกิน
ที่เขาไม่เห็นเธอนะ กลับมาตรงทวีปนี้ก่อนได้ไหมเราต้องหากันให้ได้ก่อนตอนนี้เช้านี่ซอมบี้ตายแล้วเย้ เอาเธอเขาเจอเธอแล้วเธอหันมาเขาอยู่นี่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 เธอ อยู่นี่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  เธอ เขาอยู่ตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ก็หยุดรอเขาก่อนเอาละ เราต้องวางแผนว่าจะทำไงต่อโอ้เผลอกดครับเผลอกดผิดเผลอกดผิดขอโทษครับ ทำไงต่อดีเนี่ยเทพเจ้า ถามตัวไม่รู้เหรอ เฮ้ยถ้าตามสไตล์คงต้องคราฟตัวคราฟก่อนแหละ เนอะ แล้วปลูกต้นไม้ดีไหมเว้ย ปลูกต้นไม้ตอนนี้ทันไหมอ่ะ เราจะเดินหาหมู่บ้านหรือว่าปลูกต้นไม้ดีอ่ะถ้าเดินไปไม่แล้วเราโดนตายอ่ะแล้วเราตายอ่ะแล้วปลูกต้นไม้มันจะทันตอนคืนไหมเนี่ย เอาวะปลูกก็ปลูกอะตูจะปลูกอะทำไม เอามันโตแค่นั้นแหละเราก็จะยืนอยู่ในอันเนี้ยใน ต้นไม้ใต้ต้นไม้โง่เนี่ย
เดี๋ยวเขาไปหาที่ซ่อนดีๆ
ตัวไปหาที่ซ่อนด้วยกัน ขุดไม่ได้นะอย่าลืมขุดทำบ้านขุดทำอะไรในใต้น้ำแข็งก็ไม่ได้ โอ้ยหนาวอ่ะหนาว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยอะไรแข็งแข็งอ่ะ
กองไง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวใครมาวางกองเนี่ย โอ้ฉันเองฉันคือเทพเจ้าฉันเห็นใจพวกแกนะเลยให้ของไป
Thank you so much.
ขอบคุณ ขอบคุณเทพเจ้า
ขุดได้ไหมเนี่ยขุดกล่องกลับไปบ้านที่บ้าน
ไม่มันไม่ใช่ของของเราเป็นของเทพเจ้าไม่มีสิทธิ์
นี่
ซัส อะไร เอามาทำไมเขาได้แล้วเนี่ยไป
ก็ถูกไง
สร้างบ้านโอ้ผมคือขุดครับเทพเจ้าผมขอโทษโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมขุดก็ไม่เป็นไรโอเค สร้างบ้านก่อนเถอะตอนเนี้ย เดี๋ยวมันมืดนี่ monster มาลุมกระชากแน่นอน โอ้เอาหญ้าหายไปเลยเอามาเถอะ
หาย
ไม่ก็หญ้าไปตรงนี้เขาวางไม้มาปุ๊บมันทับแบบไปเลย ถือว่าไม่ได้เป็นการขุดนะ ไม่ได้เป็นการขุดนะ
เขาจะดูเสียง เขาได้ยินเสียงอันนี้
ใช่เธอนี้เนี่ยเขาจะคาบของ ดูซิว่าเขาคาบอะไรบ้าง
โทษ
เตียง ตอนเช้านี่ออกเดินทางได้แล้วมั้ง เฮ้ยเธอเราคาบเรือกันไหมเออว่ะเหมือนเราจำได้ว่ามันมีทะเลอยู่นี่แล้วก็หนีออกทะเลเลยดีไหม อยากอยู่ไบโอมป่าแห่งความรันทดดีแล้วอ่ะโคตรรันทดเลยนี่หน่อยเดี๋ยวเขาดูซิว่าเรือมันคาบไง ออกมาหน่อยเขาจะคาบของ
อะไรอ่ะ
เรือขาดไม้แค่เดียวอุ้ยโตทีเหอะเราต้องตอนนี้เรารอต้นไม้อันนั้นโตก่อนดีกว่า เหลือแค่นั้นแหละ มา เฮ้ยเดี๋ยวเรารู้ว่าเราขุดตรงนี้ไปดิ ไม้ตรงนี้แล้วก็มีนี่ แล้วก็ขุดแล้วก็ย้ายถิ่นฐานเลยเออว่ะได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเธออย่าเพิ่งขุดมันยังไม่เช้าเต็มที่อย่าเพิ่ง ต้องรอมันขึ้นเช้าจริงก่อน ว่าใจเย็นนั่นไงไอ้พวกซอมบี้มันยังไม่ถูกละลายเลยเป็น snowman ในตัวเธอมีไม้หนึ่งอันใช่ไหม โยนให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะเอาคาบเรือ กลับเข้าไปกลับเข้าไปกลับเข้าไปกลับไป โอเคมันโดนเผามันโดนเผาอยู่ยินเสียงไหมดีเสียงไหมมันเผาอยู่ เยี่ยมมาถล่มบ้านถล่มบ้านต่อ เอา เดี๋ยวอยู่เหรอ อ๋อหมามันสู้กับ skeleton อย่าตีแมงมุมตีแมงมุมมันยังปลอดภัยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร skeleton อยู่เหรอตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
โอเคห้ามเก็บของจากมันนะเพราะเป็นของจากธรรมชาติห้ามฆ่า monster อะไรเงี้ยกินเนื้อซอมบี้ก็กินไม่ได้ อู้ไอตัวเขียวๆน่ะอันตรายสุดละ อย่าเข้ามานะ มันเหมือนจ้องเราอยู่เขาว่าเก็บต้นไม้ไปก่อนแล้วกันระแวงต้นไม้นี่คือสมบัติล้ำค่าที่ของเรานะถ้ามันหายไปนี่คือจบเกมเลยนะเพราะเราจะไม่มีไม้อะไรอีกเลยอ่ะ
โอ้ยไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียว
เฮ้ยนั่น โอ้
โผล่มาจากไหนวะ
มันมาจากข้างหลังเลยเธอทิ้งดินทิ้งดินทิ้งของทิ้งกล่องอะไรสักอย่างที่แบบเราเก็บมาได้เฮ้ยเขาก็ได้ของจาก skeleton ต้องทิ้งเหมือนกันผิดกฎผิดกฎผิดกฎ ให้กฎไม่ได้ เธอกินกินกินเลือดเธอลดที่สุดเลยตอนนี้เลือดเขาแทบไม่ลดเลย แงนตูนายไปกับภาษามาดาเฟทูนาย แม่งไปกับว่าลูก ไปมัวละ โอเคโอเคได้ละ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 โอ้โหไปดูแล้วงี้ดูได้แล้วได้แล้วนั่นไงทะเลเจอแล้ว เธอเขาเจอเลยแล้วเงี้ยไปดูแล้ว
มันไม่น่ารักนี่
ฮะ เอาเธออะไรเนี่ยไม่ตามมาเรากูสั่งเห็นไปไกลเลย อยู่ไหนเนี่ยอ้าวหากันไปเจออีกอันไหนเธอข้างหลังข้างหลังข้างหลังเธอตรงนี้อยู่ตรงนี้เรืออยู่นี่ เล่นเป็นพี่เลย ขึ้นมา อ่ะเยี่ยม เนียนเนียนตู้ไหน ขนาดทะเลขนาดทะเลลงทะเลเลยลงทะเลเป็นวันพีชวันพีชเรียบร้อย ไปหนึ่งหนึ่ง อาหารไว้ละ เอาละสู่แดนกว้างแห่งวันพีชเนียนเนียนตู้ไหน ตอนนี้เราจะเปลี่ยนแปลงชื่อของเราเราจะไม่ลันทดอีกต่อไป ได้มั้ง เอาละ ตีเลยตีเลยเทพเจ้าเทพเจ้า เทพเจ้า โอเคต่อยแตกแล้วมา
ต้องใจเย็นเข้าไว้
ห้ามวิ่ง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  ห้ามวิ่งไม่งั้นหลอดอันนี้ลดอาหารมีจำกัด กว่าจะหาได้ก็ยากมาก เจ้าสาวโอ้โหอย่าลงนะลงนี่ตุ้ยเย่แน่นอน
หนาวจริงๆเลย
เธอลงเรือหน่อยลงเรือตรงสายแม่น้ำนี่หน่อย ลงเรือลงเรือเลย
แล้วตอนนี้เขาขี่
ลงไปเลยไปดิ
ขึ้นมาดิ
เป็นนึงกำลังขึ้นกำลังขึ้น เดี๋ยวก็มืด มาไปเลย ไปดิ ตามแม่น้ำไปเลย เนียนเนียนดูไหน เขาดูหมู่บ้านให้ นี่ปองไป
ไม่มีหรอกมั้งป่าเอ้ย
มีสิมันมีอยู่
เขาเหมือนเห็นซากปรักหักพัง
โจร โจรเหรอไหนไหนไหน โอ้ what the heck is that โอ้ยกองโจรโอ้อย่าเข้าไปใกล้นั่นน่ะตีเรือตีเรือกลับตีเรือกลับก่อน แอบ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 
พระเจ้าไฟ
แอบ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  แต่ถึงงั้นเราก็เปิดกล่องไม่ได้นี่หว่าเธอว่ะเราเปิดกล่องจะทำไม่ใช่ไม่ได้เราปล้นของไม่ได้
แต่โจรมันปล้นจากเราเราไป
ปล้นของไม่ได้เป็นคนดีขนาดโจรเราก็ปล้นไม่ได้เช่นกัน <laughs> ใจเราบริสุทธิ์ <laughs> เอาเธอไปไหนน่ะมานี่
ใจ
อย่าวิ่งนะ ค่อยเดินแล้วก็เดินเหมือนกัน
อยู่นะเขา
ไปตามแม่น้ำต่อเลยปะ อย่าเข้าไปใกล้เลยฮะอะไรนะ
ตามเข้ามาหน่อย
ทำไม
เขาเห็นหมู่บ้าน
จริงดีเยี่ยม โอ้เดี๋ยวนะ มันมีซีดตกแต่ว่าห้ามเก็บ เฮ้ยเธอวิ่งทำไมวิ่งทำไมวิ่งทำไม
เขาก็เข้าใจหมู่บ้าน
นั่นแหละก็อย่าวิ่ง เจนก่อนเจนก่อนเจนก่อน ขบวนเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเลย พระเจ้าช่วยกระทอดได้โปรดให้หมู่บ้านเราด้วยเถิดเยี่ยมเจอแล้วจะมีคนรับซื้อกิ่งไม้นี่กันอีกอย่างหนึ่งแต่เราก็เจอที่พักพิงแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันโรงตีเหล็กอาจจะมี อยู่ก็ได้หรือเปล่าเว้ย เฮ้ยเอ้ยมันโอ้โหอย่าแย่งกันเข้าอย่าแย่งกันเข้า <laughs> ดูกล่องสิโอ้อยาก มือมันสั่นโอ้อย่านะอย่าผิดกฎอย่าผิดกฎโอ้ยมือมันสั่น สั่นมือมันสั่นชิบหายเลย แบบมือแบบ มือผมมันสั่นอ่ะ มันอยากโป้นะ
อุ้ย
เฮ้ยเธอ
อุ้ยอะไร
ถ้าอยู่บนนี้ไหม นี่บ้านได้บ้านพักละอยู่บนนี้อยู่บนนี้อยู่บนนี้นี่ชั้นสองชั้นสองโคตรโล่งเลยเนี่ยบ้านพักเรา
ชั้นสองเหรอไม่มีเตียงอ่ะ
ก็ไป ปล้นเตียงก็ไม่ได้ ขุดไม่ได้แต่เอาเตียงนอนเตียงชาวบ้านได้
นี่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 ฉัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนี้ โอ้เขาไม่ขายแลกกับอันเนี้ย คนเนี่ยเขาน่าจะมีโอกาสขายแลกไอ้นะไม้เป็นอเมโลอยู่อ่ะเนี่ยคนเนี้ย เนี่ยแต่มันเอาถ่านมาขายเป็นอเมโลได้แล้วก็เอาอเมโลมาซื้อขวานด้วยอันของจากอัปเดตไอ้อัปเกรดที่เป็นไล่มนได้ว่ะ เฮ้ย เอ้า มองอะไรพี่ผมไม่ได้ทำอะไรครับพี่ผมไม่ต้องมองไม่ต้องมอง เฮ้ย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 นั่น พี่โกเลมพี่ปลอดภัยใช่ไหม โอเคพี่ยังไม่ได้ทำอะไรพี่โกเลมยังโอเคอยู่ เฮ้ยเจอบ้านที่มีนี้แล้วก็ไม่ปวดที่โต
น่าสนใจ
จะมืดแล้วอ่ะเธอหาบ้านอยู่เถอะเนี่ยเขาได้บ้านแล้วเนี่ย เอาอย่ามาแย่งเตียงนอนกันงี้ดิเฮ้ย ชิบไก่แล้วเธอมืดละ มืดแล้วเธอมาอยู่เนี่ย เธอตกเหรอ โอเคโอเคโอเคขึ้นมาได้อยู่ด้วยไหมโอเคโอเคโอเคหาบ้านก่อนตอนนี้หาบ้านก่อนบ้านอะไรก็ได้ขอร้องละตอนนี้ไม่งั้นโดน monster ยำกับหม่อมแน่นอน ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้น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 ก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน วางโต๊ะครับวางอะไรก่อน ขึ้นมาบนนี้ก่อนโอเคโอเคขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมายัง อุดเมีย อุดเมียเพื่อความปลอดภัย
นอนนอนอุ้ยใต้ กินข้าวแล้ว
เธอวางโต๊ะครับวางอะไรเลย นี่เป็นที่ปักหลักของเราหลักเอ้ยอย่าตีสิเฮ้ย
ก็บอกไปสิ
อ้าวแล้วไม่บอกดีๆแล้วอ้าวอ้าว
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
อ้าว
กินข้าว
โต๊ะกินข้าวเลยเกะกะชิเป้วางโต๊ะครับเขาที่ไหนเขาวางงี้กันไอ้ มาวางตรงมุม น่ะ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  โอเค
เรากินข้าวนะ อากิดากิมาสึ
วางไว้ดิ อย่าใช้ข้าวอย่างสิ้นเปลืองล่ะ มีประโยชน์ เขาจะแอบออกไปนอกบ้านแล้วก็ไปปลูกต้นไม้หน้าบ้านอึ๊บ โอเคปลูกต้นไม้เรียบร้อยแล้วหนีชิ่งหนีดีกว่าขึ้นไปเหมือนเดิม อุดเร็วอุดเร็วอุดเร็วเขามีไม้เหลือในตัวแล้วอุดเลย ไม้เมื่อกี้จะเข้าตัวเธอโอเคเยี่ยม เยี่ยมเลยได้บ้านหลังหนึ่ง โอ้ โอ้ โอ้